สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพามาคาเฟ่ย่านนครปฐมนะครับ ก็คือ
รีวิวทางเข้า
แถวอำเภอสามพรานนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือทางเข้านะครับ
อ๋อ ใส่เพลงไม่ต้องใส่เพลงอยู่แล้ว
เหมือนเดิมครับ เราจะชอบมาคาเฟ่ที่มีบรรยากาศแบบทางเข้าแบบเนี้ย <laughs> อันนี้คือชื่อร้านนะครับ นาวานะครับ นาวาคาเฟ่เทอร์แลกนะครับ
อืม
รู้สึกว่าที่นี่เขาจะมีรีสอร์ทให้พักด้วยนะครับทุกคน
เอาแบบนั้นเลยใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ อ่า ใกล้จะถึงแล้ว อ่า ครับ นี่คือบรรยากาศทางเข้านะครับ ทางเข้าก็จะ เอ่อ มี เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีเหมือนเป็นรีสอร์ทอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะตรงไปที่ตัว อ่า บริเวณคาเฟ่นะครับ ตรงนี้จะเป็นริมน้ำนะคะ มันจะมีโซนนั่ง นั่งทานได้สองที่นะครับ อ่า แต่ว่ามาช่วงนี้ก็อากาศจะร้อนนิดนึงนะครับ ต้นไม้ก็อาจจะแห้งๆนิดนึง แล้วนี่ก็คือตรงทางเข้าที่จะไปสู่ตรงบริเวณ อ่า เคาน์เตอร์ที่เราจะไปนั่งทานกาแฟหรือว่าอาหารนะครับ อันนี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่เอาไว้ถ่ายรูป อ่า อันนี้ก็คือทางเดินที่เป็นริมน้ำนะครับ ก็วันนี้มาเป็นวันหยุดนะครับ ร้านก็จะมีคนเยอะมากเลยนะ คนเต็มร้านเลย แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายบรรยากาศในร้านให้ดูนะครับ อันนี้เราถ่ายบริเวณรอบๆนะครับ เราก็จะมาถึงช่วงประมาณบ่ายๆ เที่ยงๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีคนมานั่งดื่มนั่งกินนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆครับ อืม นะครับ นี่ วันนี้อากาศร้อนนะครับ ก็จะมีทั้งหมวกนะครับ แว่นแล้วก็แมสนะครับ รอบครบทุกอย่างเลย เรามาดูเมนูอาหารนะครับ วันนี้สั่งเป็น เอ่อ โรตีแกงเขียวหวานนะครับ วันนี้ก็สั่งหลายอย่างนะครับ แต่ว่าถ่ายไม่ทันนะครับ ถ่ายไม่ทัน อ่า ครับ โอเค ก่อนกลับนะครับ เราก็แวะมาอุดหนุนผลไม้คุณลุงนะครับเนาะ โอเค ไว้เราเจอกันนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ จะพาไปเที่ยวต่อนะคะ วันนี้บ๊ายบาย